สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับแกลเดอร์มาค่ะ
ก็ ดีใจครับ แล้วก็เป็นงานที่ดีที่อยากจะบอกต่อ อยากให้ทุกคนได้มาดูว่าเดี๋ยวนี้ฮะนวัตกรรมในการแบบดูแลผิวให้ดูเด็กทุกวันเนี่ยครับทำยังไงก็สามารถมาได้มีมุมให้ถ่ายรูปเต็มเลยครับ
เรียกได้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้นำแบบว่าด้านการดูแลตัวเองเหมือนกัน
ผู้นำเลยเหรอฮะ <laughs> เป็นผู้ตามแต่ก็จะมีคนนำไปแล้วแต่เราก็จะแบบว่าดูแลเหมือนกันแต่จะพยายามไม่อยากให้แก่ครับ
ปกติโยดูแลแบบตัวเองยังไง
ปกติจะ กินอาหารให้ดี โยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าฮะอ๋อโอเคครับก็ปกติโยจะดื่มน้ำผักปั่นทุกเช้าแล้วก็จะมีการออกกำลังกายครับทั้ง cardio แล้วก็เล่น weight ด้วยครับแล้วก็ทำใจให้ดี
เออ
ครับมีคนดูแลหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ยจะเข้าเรื่องนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่ะแล้วแบบในส่วนของแบบหัตถการหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบห่วงบ้างไหม
ในเรื่องหัตถการก็ จะมีแบบ นิดๆหน่อยๆก็อย่าง Sculptra อย่างเงี้ยครับ Sculptra เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เหมือนกับว่ามาใหม่ แต่ก็ไม่ได้ใหม่มากนะแต่ก็คือเป็นอะไรที่ปลอดภัยฮะแล้วก็ฉีดไปเนี่ยมันจะกระตุ้นคอลลาเจนพอกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยครับแล้วร่างกายเรามันคือตอนที่วัยรุ่นเนี่ยเราจะมีคอลลาเจนแต่พอเราแก่ไปเนี่ยฮะมันก็จะลดน้อยลงการที่ฉีดไปกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยครับมันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูกระชับขึ้น
งั้นให้โยฝากหน่อยแบบว่าเออแกให้แกเดอร์มาเป็นทางเลือกสำหรับคนที่สนใจแบบอยากดูแลตัวเอง
ครับก็ฝากสำหรับงานนี้นะครับงาน Galderma นะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยถ้าใครที่อยากจะดูแลตัวเองใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วเนี่ยฮะเรามันก็จะมีหลากหลายวิธีเนาะถ้าอายุมากๆก็อาจจะดึงหน้าอะไรกันก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าอายุเรายังไม่เยอะมากเนี่ยอ่ะเลข3ปุ๊บเนี่ยสามารถทำได้ครับก็ลองดู Galderma ได้ครับ
เป็นไงคะ14 กุมภาที่ผ่านมาหัวใจมันแบบเบ่งบานขนาดไหน
จริงๆถ้าดูใน IG หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือโดนหลอกนะ
อ่า อ่ายังไง
<laughs> เพราะมันเป็นคอนเทนต์มันเป็น
อ่ะ
คือถ่ายมาคือก่อนหน้านี้โยไปปารีสมาแล้ว
อืม
แล้วก็ได้เจอแล้วแต่ว่าเลยเก็บคอนเทนต์เอาไว้ว่าแบบว่าอยากจะแบบกอดกัน
มันเข้าดาว 45 วันเลยเหรอ
โอ้ยแต่ถ้าอันนั้นคือปกติเลยนะเพราะว่ามันเป็น long distance ไงครับคือปกติแล้วเราเนี่ยจะ ไม่ได้เจอแฟนไม่ได้อยู่กับแฟนตลอดอยู่แล้วก็จะประมาณแบบเดือนครึ่ง2เดือนเจอกันทีมันก็จะประมาณ60วันด้วยซ้ำนะบางทีก็เจอกันทีก็เจอกันประมาณ 2-3 อาทิตย์อย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่า คือวิดีโอนั้นนะมันเหมือนของจริงเลยฮะคือมันเหมือนกับเรา เวลาที่แบบไม่ได้เจอเราก็แบบอยากเจอมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรียกว่าความรักครั้งนี้เป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ละคะ
3 ปีเกือบครึ่งแล้วนะฮะ ก็จะว่าไปก็เร็วเหมือนกันแต่ถ้านับช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆอะฮะถ้าแบบเอา3 ปีครึ่งแบบแล้วแบบมา
มาย่น
ย่นให้เหลือแบบเวลาที่อยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ย ก็น่าจะประมาณแบบ ครึ่งปีหกแบบ6 เดือน7-8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเองมั้งโยว่านะเพราะว่าแต่ละครั้งก็แบบมันไม่ได้นานนะฮะ
อย่างนั้นเรามีแผนไหมที่แบบว่าอาจจะแบบไปใช้เวลาอยู่แบบ
อืม
take time ด้วยกันหรือว่าให้เขามา take time อยู่กับเราแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
คือจริงๆมี plan นะครับ มี plan เลยว่าอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ตอนแรกแฟนจะต้องไปอยู่ที่ LA ก็แบบว่าเอองั้นก็ไปอยู่อเมริกาแบบไปเดือนหนึ่งกลับไทยมาสัก3 อาทิตย์แล้วไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ถ้าเราจะคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ด้วยกันนานขึ้นนะเนาะมันต้องแบบเรียนรู้ในการแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่เวลาอยู่ด้วยกันแต่ละครั้งเนี่ยคือตัวติดกัน24 ชั่วโมงเลยนะแล้วอยู่แบบไปเลย2 อาทิตย์3 อาทิตย์คือบางทีอยู่จนแบบอยู่จน <laughs> เออบางทีกูเริ่มอยากมีที่ส่วนตัวแล้ว แต่เวลาทุกครั้งที่จะทุกครั้งที่แบบเหมือนกับว่าเขาบินไปเงี้ยก็คิดถึงเลยอืม แต่ก็อยากจะมี plan ว่าอยากจะไปอยู่แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับงานที่ไทยก็เยอะโยมีทั้งงานที่เป็นเกี่ยวกับ skincare ที่บริษัทของโยเองอะนะฮะก็เหมือนกับตอนนี้rebrand อะไรอยู่ด้วยก็ประชุมเยอะมากเลยก็ไม่กล้าแบบทิ้งหุ้นส่วนไป
ในการทิ้งเพื่อนๆไปงั้นเรามีแผนแบบเอ้ยลองให้เขามาอยู่ไทยสักแบบสองอาจจะ
ใช่
เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันบ้างไหม
คือถ้าเขามีวันหยุดเยอะเนี่ยเขาก็จะมาได้แต่เพราะว่าเขาทำงานแบบเป็น9 to 5 อย่างเงี้ยฮะก็มีงานประจำอยู่เขาก็จะมาไม่ได้
อืม
อืมถึง plan ก็เป็นไปไม่ได้
อ่ะแล้วอย่างนี้เรามองแบบในอนาคต
อาจจะต้องเป็นเราที่ไป
แล้วเรามองในอนาคตข้างหน้าแบบยังไง
ก็ โยคิดว่าเมื่อไหร่ที่บริษัทของโยเนี่ยลงตัวมากขึ้นก็จะ freedom โยก็จะเยอะขึ้นโยก็จะไปแบบไปทีเดือนนึงกลับมาอยู่สักเดือนนึงไปใหม่อีกเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไปได้
เรียกได้ว่าแบบก็มีแผนที่ว่าเราก็จะแบบไปอยู่ใกล้เขาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เอออะไร
แล้วโยก็ enjoy นะเวลาโยไปต่างประเทศนะฮะโยชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วโยก็ชอบไปแบบบางทีไปแล้ว อากาศมันหนาวหนาวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเออมันแปลกใหม่
อะไรคือทำให้แบบคู่ของเราเดินทางมาได้3 ปีกว่าขนาดนี้ทั้งที่มันแบบมัน ระยะทางมันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน
อะไรที่ทำอ๋ออะไรที่ทำให้ เรารักกัน3 ปีกว่าเหรอ่โอ้ยก็เราเป็นคนแซ่บ
ยังประคับประคองใช เอ้
เอ้ย
ย เหมือนเพราะว่า 2 วีคเราก็คือแซ่บเลย
คือ โยว่าโยว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างอายุ30 up กันหมดแล้วอย่างโย30แบบ30เยอะแล้ว แล้วเราก็ผ่านความเด็กกันมาก่อนความเด็กความวัยรุ่นความแบบบางทีโผงผางอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับพอทุกอย่างมันใจเย็นขึ้นการคุยกันมันปรับความเข้าใจกันแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายแล้วมันเหมือนกับว่าเราอยู่กันในช่วงอายุใกล้ๆกันด้วยเออครับ
อะไรที่แบบทำให้เราประทับ
มีอะไรก็แบบมีอะไรก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันมีอะไรก็ปล่อยผ่าน
อะไรที่ทำให้เราประทับใจเขาที่สุดเลยใน3 ปี
เขาเป็นคนที่เป็นฝรั่งที่มีศีลธรรมมากฮะ เขามองถูกเลยว่าเขามองออกเลยว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด คือบางทีอ่ะเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบก้ำกึ่งเหมือนกับผิดนะแต่ อยากทำให้เพื่อนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอออันนี้ทำไม่ได้นะอันนี้คือจริงๆแล้วไม่ควรทำคือเขาจะมองออกเลยว่าอันนี้คือถูกผิดเนี่ยคือสิ่งที่เราประทับใจมากเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับมีสัจจะในคำพูดอ่ะเออ
อ่ะเห็นเมื่อกี้พูดถึงการแบบว่าทำธุรกิจในการ rebrand อันนี้คือแบบ plan มันจะแบบเห็นชัดเจนเมื่อไหร่ช่วง
ปีนี้แหละปีนี้แหละฮะปีนี้เพราะว่าจริงๆทำมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้วอันนี้พูดได้ไหมมันคือของเมอร์ซี่อะครับ
เออ
ก็มีขายในเซเว่นมีขายในวัตสันเงี้ยแล้วก็เหมือนกับคือแบรนด์อะไรต่างๆ product หลายๆอย่างอะมันเริ่มพออายุมันเยอะขึ้นนะฮะ product cycle มันก็จบเนาะเราก็ต้องออกสินค้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะต้อง rebrand แล้วก็มี rebrand เรื่องโลโก้เรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็ภาพลักษณ์ทั้งหมดอะไรเงี้ยฮะ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวกลางปีหรือปลายปีนี้
อุ้ย เดี๋ยวต้องรอดูดีกว่าต้องรอดูฮะเพราะว่าปีที่แล้วมีเปิดตัวน้อง น้องโฟร์ไปที่เป็นกันแดดครับ
อ่า แล้วเรียกว่าแสดงว่าเร็วๆนี้ก็จะต้องมีอีกใช่ไหม
เดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูเพราะว่าเออจริงๆที่ก่อนหน้านี้ก็มีใช้น้องโยชิตอนนี้น้องโยชิเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์อยู่ โยชิกับพี่โยชิ
โยชิปะทะโยชินะเออ
ใช่ ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวอาจจะมีครับรอติดตามได้
อ่างั้นให้โยฝากหน่อยให้แฟนๆที่แบบสนใจในการดูแลตัวเองฝาก
อืมอืมอืม
แกลเดอร์มาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ก็ฝาก <laughs> ก็ขอฝากนะครับน้องๆทุกคนนะแล้วก็น้องๆหรือพี่ๆก็ได้นะครับใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะฮะก็สามารถดูที่ Galderma ได้นะครับเขามีนวัตกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับมาดูดีกันดีกว่านะฮะแล้วก็ฝากผลงานของโยด้วยนะครับติดตามได้ทางช่องทางทุกอย่างเลยก็จะ TikTok หรือว่า IG ก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ